ส่วนอีกคนนึงค่ะเสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงธนาธรและก็ปิยบุตรเหมือนกันฝากไว้เลยว่าระวังนะสองคนนี้ระวังจะไร้แผ่นดินหลังจากที่ออกมาหนุนนะคะให้แก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะเสกสกลเนี่ยบอกเลยว่าการกระทำของคณะก้าวหน้าที่นำโดยทั้งธนาธรและก็ปิยบุตรเป็นการกระทำที่แสดงออกชัดเจนขึ้นทุกวันว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งๆที่ผลสำรวจออกมาชัดเจนว่าประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการที่จะยกเลิกหรือแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองรวมถึงยังไม่เห็นด้วยกับการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดก็ตามที่จะดึงเอาสถาบันลงมายุ่งเกี่ยวทางการเมืองแต่ว่าคณะก้าวหน้ายังไม่วายที่จะเดินหน้ากระทำการอันไม่เหมาะสมอีกจึงขอเตือนเลยว่าหากคณะก้าวหน้ายังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ประชาชนคนไทยก็คงจะไม่ทนอีกต่อไปคงจะร่วมกันลงชื่อเพื่อขับไล่คณะก้าวหน้าให้พ้นประเทศไทยเพราะอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ต่อแผ่นดินไทยมีแต่จะสร้างความขัดแย้งให้กับประเทศอย่างต่อเนื่อง คณะก้าวหน้าเวลานี้ควรจะเปลี่ยนชื่อใหม่ได้แล้วเป็นคณะก้าวลงเหวเพราะมีแต่การกระทำสิ่งที่ไม่ควรต่อชาติบ้านเมืองสถาบันอย่างต่อเนื่องซ้ำยังใช้เด็กเยาวชนเนี่ยเป็นเครื่องมือจนหลายคนเนี่ยต้องติดคุกติดตารางแต่ตัวเองลอยตัวไปเลยคอยยุแย่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ไม่กล้าออกหน้าปล่อยให้เด็กสู้เพียงลำพังจนเดือดร้อนกันไปทั่วถ้าธนาธรถ้าปิยบุตรกล้าจริงๆก็อย่าเป็นอีแอบอยู่หลังเด็กออกมาสู้ด้วยตัวเองดีกว่าชาวบ้านประชาชนจะได้รู้กันเสียทีว่าทั้งสองคนเนี่ยคิดอย่างไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์และกระทำการอันไม่เหมาะสมกับสถาบันอย่างไร คนหนักแผ่นดินคนที่ไม่รักบ้านรักเมืองคิดร้ายต่อสถาบันจุดจบสุดท้ายของชีวิตจะมีอันชิบหายมีอันเป็นไปทุกคนเพราะแผ่นดินไทยเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อืม ก็จริงนะฮะทำไมไม่เปิดหน้า ตัวเองไปเลยล่ะ
มาเลย
นำทีมไปเลยเนี่ย อยากจะดันทุรังพยายามจะแก้หรือยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองให้ได้ใช่ไหมฮะแล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะก็ มีพี่น้องนะครับกลุ่มคนที่รักเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะที่หอศิลป์